อันนี้บพรแมน้นเขาเลี้ยงควายเลยพี่นอ้องเลี้ยงง่วนควายเลยพี่น้องนี่ขอกที่เขาซื้อไปแล้วนี่ยเขาซื้อ,ขอเขาว่เตรียมเตรียมอ่าเอาขึ้นรถออกโอ้โหเนีนได้เหมือน,นี่พี่น้องครับแนีนเลยเหมือนตลาดบัญย่างวะลิ้นครับเหมือนนี่ตลาดควายบัญย่างวะลิ้นพี่น้องครับควายหลายเหมือนี่พี่นอ้องเมื่อสุดท้ายมันจะไม่เด,ด้งกันเลยเมือนีล้วยหลายหน่อยเนาะ อูายแหงเหมือนอย่งไหมข้าวซื้อขาวแหงเหมือนเนื้อเธอคือเกาเหรเปียนเขายังโอ้มาเนระกลับมาเนาอเดี๋ยวถาให้จะมาลเพี่นองครับเออตัวนี้เนาะเออเปนไรละ่อเป็นเหนือเนาะตีเป็นเหนือเนาะเลี่ยงละเหลี่ยงเนาะเล่ไไหนตัวนี้มอร์ถหายยุดนะรถรเข้ามารถมา มองใช้เลยใช่สี 40, ่หมื่นเ่าี่นสูงเมตรสี่สิบเลยี่นนี่อนี้เวียดเขาวเาาข,ขานาะเออสี่หมื่น,นตัวนี้รถถึับขึ้มาสวยแต่เปรถคันเียตัวนี้ตีไปเรียงกัได้โอ้จะว่าเรียบเงืง่องี่น้องได้เน,นะเอาน่าจะเป็นเนือได้ไอ้นะาะสัตว์เป็นงงควา่เลียงนาะ เป็นเหนือไปทีสี่หมื่นในพี่น้องพ่นทองไปโอาลายแห่งไอนี่พี่น้องคนไหะอุย้ยมไอนี่คุณไงกลุ่มอยู่ลราพี่น้องครับตลาดไข่ามาหนิเหนาะเหนาะสี่หมื่นกลัวพวกพวกตัวหน่อยเขาซื้อกันเบอร์มาหน,นิหะพวกไข่หน่อยเขาซื้อปะซื้ออยู่ตัวแม่บ่ตัวเถิงหน่อยหน่อยปะ ตะก,ก้อน,น่อยเพินทั่วขวตะก,กอนหน่อยตันนี้สี่หมื่นเอาส่เลกไหมพี่<ะ>สซเลกตู้ซับใหม่คนนี้มีบ่ยื้อไปไดนเนาอเออประมาณนี้พี่น้องเด้อเด็ขายได้น,นั่อ่แ้ไอนะมาทางไหนนี่ควายนี่<ะ>มาทางไหนน้องกินเพียนครับุบลนเท่าน,นี้แหละครับโอ้ยหลายองพี่น้องคนนี้ครับเบางอย่างตรงนัน ก e> um ็ือกล้วยจอยเป็นยังไงคือบลิตภัล่ะแม่ลูกเยกจอยแ่แม่ลูกแม่ลูกบ่แม่ลูกโอ้ลูกสร้างผูดอบ่เดี๋ยอพี่้องบิ่งเด้อบิ่งเด้องานหน่อยตัวนี้แม่ ลูกสร้างอุดรนี่เลยครับตุ๊กปูตัวเมียเนี่ยตะก้อยหน่อยครับพี่น้องภาษาเนือเลยตะก้อยหน่อยเด้อตะก้อยหน่อยตัวนี้อุ้ยตัวนี้สร้างอุดรมือเจอล้วครับขาเป็นยินต้องนิ่งเลยนะมือนี้เปิดควายก่อนพี่น้องครับปกติพ้นจะเปิดง่วนเด้อครับเอาสวยๆตัวนี้สร้างอุดรนี่เด็ดใดจักเดือนอะไรนี่ลูกเราเนี่ยนะสามสามเดือนก่อนเนาะ มีแม่เพขนเด้อครับพี่น้องครับสองร้อยสีส่สิบบวกแม่สี่สิบบวกบวกขายทำเลียงหน่หนิดนึงเนาะ,ะเรียบบังเรียบ,บเล่าเรียบดีบดพี่น้องครับอ่างวกใจเลยพี่น้องครับหางกัญชาเด้อหางกัญชาปากไงบ้าเขาบังแกปากไงแม่ปากไงกินยาเก่งไปนี่เออบังไงโอ้ยังบัก,กระดองมาห,หรอเพื่อนมึงบังกันลูกกันลูกสั่งอุดรหน่อยเด้อพี่น้องครับเห็นแล้วกะนะ ชวย,ชวย,ชวยลูกตัวรของเราเนาะน่นตัวที่สตัวที่สองของแม่นี่เนาะ <ใช S 2> สูงลอยบบวก,กได้พี่น้องตัวน,นี้สงุดรหน่อยตันนี้ไปบึงลูก,ก่ันตั้งนาวอยู่พี่น้องบึงงรถจักรถ <c oughs> อ๊ลูกส้างอุด,ดอนอุ้ยพอเอาพอเอา,อเอาอยเรียบแลมั้างว่าไหร่หาสิบสครับพี่น้องของหาสิบสอต่อเนาครับหาสองต่อเนาเด้อ พออเอาอยู่พี่น้องครับพอเอาไปเลี้ยงโยนมือนีตลาดงัวไอ้ตลาดงัวควายบ้ารินบรรย่างร้ายแห่งพี่น้ญญงนองเขาร้ายมือนีเขาเขาร้ายพิษตั้งเกตมือนีครับถึงมือหอดครับ <c oughs> เท่าไหร่เลขไห้ ไซเบอร์โทรสัินที093 093 505 053 6 5 9 363เก่ารุเนตู้ผู่เนาะ3โวอนหน่อยไปพี่น้องเขาจะเบิ่งตลาดวัวก่อนๆปึ๊บปึ๊บปึ๊ปึ๊บโอ้ลายเพ่อนเขาเต็มพื้นที่เลยมานน่เดี๋ยวเสาอกัาไหมเด้พี่น้องเด้อมเบิ่งัวก่อนนะแม่ลูกนี่คนเสืออพี่น้องเด้อ2,003 เป็นตัวแม่ไอ้รูปิตัวผู้ก็น่อยผักข้างผักเนื้ยขือนตะก้อนน้อยขึ้นาหน่อย,อออยสองม 3, สสมหม,มหหื่นาออสามำนี้ง้อผู๋ไรพวกคุณจะค้องยังไงใสตัวได้พอสามหมืนสามตัวเลตัวดีสอง <c oughs> ตัวเนี่นันะองตัวเนาะ ัวนี้ถึงปียังพอถึงปีกว่าแล้มั้งค่อยหน่อยตัวนี้ปีสเดือนปีสอเดือนถึถึสเท่าไก่อนตละมือถึงกหมื่นกว่าบาทวส่นสองตัวละมืหกเด้อแต่ก็หน่อยครับพี่น้องสโตตัวนี้เมตรยี่สกกลัเอ้เม็ดสามสือตัวนี้อาจจะเป็นนมแนล่ะแต่ตัวนี้ต่ก็หน่อยได้เตัวละมือ สามหมื่นอก็จสได้ตัวละหมื่ 2> 2นหมื่นหกหมื่นหกครับหมื่นหกแลวมันยังโตนีกพอสองโตสองโตเพท่านด้ขายเลยบ่าีกก็มาถามมาเนี่ยวนีถามจะว่ามันเห็นราคาบ่าไดนถามอยู่เจอห้องหลายตะกีู้ในีห้องสามหม่นเจ็ดโอ้ตัวนี้ลดมาเลยสามหมแล้วเดี๋ยวเริ่มออกเริพี่น้องนด้ห่อยเริ่มบนด้วยเมื่อที่เราใสาเ็เลไหมผมเนี่พอตทรสัพอศูน์สามศูนย์หกสามเก 0459 0459 16าเนหกพี่น้องต้นล, <c oughs> ละ1มื่ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องผู้มาตลาดนัดที่เากบผมสะสะสุวิย์พิลาคอีกบนะครับ่ผมาตลาดนัอย่าขายแล้วพอนี่กมาต่ว่ว่า,าข,า,ขายแ้นี้าม นะครับคณะคนเกลือจะมาประซุ่นเฟอร์เรียสูรมั่วงไอ้เวอร์ข้นทีลือหกแสนตเอ้าพอดีเงิือนเหมือนเหมือนตัวไหนตัวไหนตัวเดียวอีู่เนาะโอ้ดีพัดสื่อได้พี่น้องซัมหนีพี่น้องพอดีเมื่อกี้เห็นพอสวิตเรามาโฆษณากขาเลยขอไปทายเราแป๊บนึงขอทายเราตัวนี้หมือนซี่ผาลอยปะอุ้ยงามงามตัวผูวตัวเมียเนี่ยตัวผูวค่ะซัมหนีพี่น้องเหมือนซี่ผาลอยเห็นปะ หมื่นหนึ่งพันถาร้อยมรหมื่นสี่พันถาร้อยถ้ำนี้บหวเรียบมิชาตะคู่แน่ตัวนี้ไปเจ้าเปิดไปนั่นไปหยุดบาดพื้หวเอาพี่น้องครับสำหรับการถ่ายทำคลิปง้อของโชคดีทุตต์แลนด์คลิปควายมือนิก่ะขออนุญาตกราบลาพี่น้องครับมันสวยมากเราไม่ขอนแดดเนาะครับเออข้าวดีเมื่อกี้กับคุณพ่อช่วยวินเราบอกว่ารถแรกเขาเช่าเข่ามั่นเดี๋ยวผมสิบอกล่าสุดอีกทีนึงครับผมหลายมือนี่อ่าปูน้ำ ไอพ่อข้าจากประเทศเยอยูนมาทำเนียบรัฐบาลมาเส้นตัญญาครับนายกน้ำเขา่าหลายแสนตัวพี่น้องครับผมเล้อขอบคุณหลายที่ครับมารับชมกับผมเจอกันไหมครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม